สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดสี่มุมเมือง วัตถุดิบที่เราตามหาในวันนี้ก็คือสับปะรด และในวันนี้เราจะมาทำสับปะรดกวนสูตรปั้นสิบบ้านคุณยาย มาค่ะ มาเลือกซื้อสับปะรดกัน สับปะรดที่เราเลือกซื้อในวันนี้ก็คือสับปะรดภูเก็ต ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่ตามฤดูกาลนะคะ เราเลือกสับปะรดไซส์ใหญ่ไม่ดิบจนเกินไป สีผิวออกเหลืองนิดๆ ให้รสชาติกำลังดี และที่สำคัญเลย ให้เนื้อสับปะรดค่อนข้างเยอะ แต่เวลาที่เราเอามาทำกวนเป็นไส้แล้ว เนื้อจะยุบลงเหลือนิดเดียวนะคะ เมื่อได้มาแล้วก็จ่ายตังค์แล้วตามเรากลับบ้านไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้วนะคะ ก็จะนำมาปอกเปลือกโดยฝีมือแม่ครัวใหญ่ของเราในวันนี้ก็คือ เจ้าของแบรนด์ปั้นสิบบ้านคุณยายนั่นเองค่ะ วันนี้เราใช้สับปะรดทั้งหมด 13 หัว ที่เหลือ 2 หัวกินหมดแล้วนะคะ หลังจากปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำไปล้างในน้ำเปล่าก่อนทุกครั้งนะคะ จากนั้นก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใช้ทุกส่วนของสับปะรดนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หม้อใหญ่ประมาณนี้ ก็จะนำมาปั่นอีกรอบเพื่อให้สับปะรดมีเนื้อที่ละเอียดเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะได้เนื้อสับปะรดประมาณนี้นะคะ วันนี้เราใช้เตาถ่านนะคะ บ้านไหนไม่สะดวกใช้เตาแก๊สก็ได้ค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายขาว 1 กิโลกรัมเทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้คอยกวนอยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้น้ำตาลทรายละลาย ตามด้วยใส่เกลือลงไป 2 ช้อนชา และกวนต่อไปยาวๆอีก 4 ชั่วโมง พอสับปะรดเริ่มแห้งเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปอีกครึ่งกิโลนะคะ ที่สำคัญระวังจะไหม้ต้องคอยกวนอยู่ตลอดเวลานะคะ พอไส้ขนมเริ่มแห้งและเปลี่ยนสี เราก็จะเติมแบะแซลงไป2ช้อนชาค่ะ จากนั้นกวนให้เข้ากัน เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ไส้สับปะรดกวนสูตรปั้นสิบบ้านคุณยาย ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับครัวของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ